ค่ะสวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาดูสวนหน้าบ้านคราวนี้นะ สำหรับคลิปไลฟ์สดไปเมื่อเช้าก็คือ สวนหลังบ้านนะคะคราวนี้มาดูสวนหน้าบ้านนะคะ มีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะคะ น่ามีมะนาวนะคะมะนาวเราจะมีอยู่สามต้น ก็ได้เก็บไปกินเรื่อยๆนะคะถือว่ามีสวนก็ดีนะ ถือว่าเป็นตู้เย็น ตู้เย็นที่ไม่ต้องเก็บมาแช่อยากกินเมื่อไหร่ก็เข้าสวนนะคะก็ประหยัดไปนะคะประหยัดอยู่นะเนี่ยเนี่ย มีพริกนะคะเดี๋ยวสักหน่อยก็อยากจะใช้พริกก็มาเด็ดพริก นะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวให้ดูไปก่อน นะคะ วันนี้เพลิดเพลินกับสวนก่อน วันนี้วันหยุดค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะ แอดเพนก็เลยเออเดี๋ยว มาทำคลิป ลงให้อัปเดตให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะผักกระโดนบ่บ้านเราเรียกผักกระโดน ภาษาไทยวรรณคำ ไปค้นหาเอาเด้อผักกระโดน โอ้มักฮุงอันนี้มักฮุงนะคะเดี๋ยวจะอธิบายฟาร์มนะคะ โอ้ต้องหาก่อนเด้อว่าผักกระโดนว่าอะไรดอกพุดนะคะ ดอกพุดนี่ก็ดีนะเวลาวันพระเนาะ เดี๋ยวผักกระโดน ให้ดูไปก่อนนะคะว่าในสวนเรามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะอธิบายนะคะเดี๋ยวจะมี อธิบายว่ามีอะไรบ้างอยู่ในสวนนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปก่อน พิมพ์พิมพ์คำว่าผักกระโดนก่อนผักกระโดน ภาษากลาง โอ้ อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่ อ๋อหมักตะกบหมากตากบอีกแล้วนะคะผักตะกบ ผักกระโดนบกพนะพนะนะภาษาไทยว่าผักกระโดนบกเด้อภาษาไทยภาษากลางเด้อ เอานะคะให้ดูสวนนะคะนี่คือ อัปเดตนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ โอ้นี่เขาเรียกว่าบักเขียบเบี้ยบักเขียบไหม ยังไม่ทันได้ไปลงสวนเลย นะบักเขียบก็คือน้อยหนานั่นเองนะอันนี้ผักอีเลิศนะ หรือชะพลูนะคะใบชะพลู โอเคมีสะระแหน่ต้นเบ้ยเวลากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยนะ บ้านเราอีสานนะก็มักจะกินมีพริกกะปินะก็มีผักนะถ้าได้ผัก สะระแหน่ต้นเนาะภาษาอีสานเอิ้นสะระแหน่ต้นเนาะ นี่อันนี้มะระขี้นกนะขึ้นข้างรั้วนะคะ เก็บมากินเมื่อกี้กินกับป่นนะคะกับแจ่วโอ้อร่อยนะเนี่ยแต่ไม่เผ็ดไม่ขมนะไม่ขม นี่อยากกินก็เดินมาเก็บเลยนะคะเยอะแยะนะคะพอได้กินอยู่นะ เมื่อกี้ก็ถ่ายมะนาวเนาะ ภาษาอีสานก็เรียกว่าบักนาว นาวบักนาวบักนาว นี่ไงผักกระโดนผักกระโดนส้ม ผักกระโดนบกนะคะกระโดนบกนะคะ นี่เวลากินแหนมนะไปซื้อแหนมคุกมาต้องมาเอาไปกินเลย พร้อมกันกับผักอีเลิศนั่นแหละ หรือชะพลูนั่นแหละ อร่อยมากนะคะ กำลังเพาะพันธุ์มะม่วงพันธุ์ อี ทู อี ทู อาร์ ทู อี ทู อ๋อลูกเหมือนแอปเปิลนะคะ อยากได้อยากเห็นนะคะก็เลยเพาะไว้ อันนี้ทุเรียนเมื่อกี้นะคะทุเรียนไปเอามาสามต้นมาถ่ายใส่ถุงดำ ใส่ถุงใหญ่ขึ้นละ นะคะว่าจะมาปลูกลงตะกร้า ลงกระจาด นี่หมักตะกบบ้าอาหารอีสานนะนี่ หมากตากบ นี่ค่ะดอกพุธ ดอกพุธนี่ก็จะมาใช้บูชาพระนะคะ ดอกตูมดอกบานมีนะ หมักคุ้งหมักคุ้งหรือมะละกอนะคะมะละกอ มะละกอตำส้มตำนี่แหละเยอะเลยนะคะเนี่ยถ้าอยากกินก็มาเด็ด มา บ้านเฮาก็เอามาเอาอยู่ในสวนไปละปิดไปรดตำเลยสดๆนะคะ อร่อยนะ กรอบอร่อยนะคะก็คือถือว่าพอได้กินนะคะนี่ต้นเล็กกำลังโตละ หมากหุ่งนะคะหรือมะละกอนั่นเองนะคะ มาหาดู ภาษาไทยภาษาลาวละคำนะคะ เยอะเลยนะคะมะละกอช่วงนี้มะละกอออกนะคะสวนหลังบ้านก็ก็มีนะคะ อันนี้มะขามยักษ์นะคะเมื่อกี้ก็อยู่ในวิดีโอก็มีอยู่นะคะก็คือได้ยกขึ้นมาให้ดูอยู่กำลังโตค่ะ มะขามยักษ์นี่ลูกใหญ่ๆนะที่เขาเอามาดองนะ ดองเป็นแช่อิ่มอะไรพวกนี้เนาะ จะได้หมากได้ผลตอนไหนไม่รู้มันต้องตัวต้นโตก่อน ก็จะมีข่าใหญ่ด้วยนะคะ ให้หมายความว่าอยากกินอะไรก็มา เข้ามาในสวนนี่แหละเหมือนตู้เย็นบ้านเราเลยนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โอเคนะคะอัปเดตเรียบร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้แอดเพนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังขาดเวลาอยู่ย้อนหลังดูได้นะคะหลายๆคลิปนะคะบาสเพื่ออนาคตลูกนะคะน้องเจมส์หรือจะดูข่าวคราวของลุงพลก็มีนะคะโอเคนะคะ